เลขงวดนี้ ที่ออก ที่ออก สองศูนย์ เลขคล้ายกับเลขที่ข้าพเจ้าได้บอก จากช่องยูทูบเบอร์ข้าพเจ้าว่า สามจังหวัดหลวงปู่หงส์จากจังหวัดชัยนาทหลวงปู่ปุย ที่หนึ่งท่านบอกให้เลขหกหก สองสี่ มาจากศาลเจ้าพ่อกวนอูหนึ่งศูนย์สองสี่ หลวงปู่หงส์ท่านให้ คนสี่คน สองคน สี่คนกินปลาคนสองคนกินปลาตาย คนสองคนคือสอง ปลาตายคือศูนย์ แต่ข้าพเจ้าตีผิดให้ มาเป็น สองสี่สี่สองตามหลัก คนสองคนกินปลาตายคือสองศูนย์ศูนย์สอง ข้าพเจ้าเสียใจที่บอก ผิดไป แต่แต่คนตีเองก็ คือ มันใกล้เคียงกับเลขหนึ่งศูนย์ที่ข้าพเจ้าได้จาก จังหวัดศาลเจ้าพ่อปทุมธานี คิดว่า เพื่อนยูทูบเบอร์และเป็นแฟนเฟซบุ๊กของข้าพเจ้านายกันยาราชสมุทร กับแฟน ยูทูบเบอร์กันยา Entertainment ที่ติดตามมาแต่วันที่สิบสองพฤษภาคม ที่ข้าพเจ้าลงเลขให้ว่าข้าพเจ้าถูกเลขงวดแล้วมาสี่งวด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าแปดหนึ่งเก้าสี่สอง แล้วงวดผ่านมาก็หนึ่งสอง แต่ข้าพเจ้าให้เลขมาสองสองสองศูนย์มาตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคม คิดว่าแฟนๆคงจะ ติดตามช่องข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่ สามสี่รายการ วันหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบคน ไม่เกินห้าสิบคน แต่ถ้าบอกต่อๆกันก็ บอกญาติพี่น้องไปแต่ละจังหวัดคนหนึ่งคนบอกไปยี่สิบคนก็ คนในประเทศไทยก็ถูกถูกไม่ต่ำกว่าหมื่นหรือสองหมื่นคนขอบใจมากที่ทุกคนมีโชคมีลาภ ให้ทำบุญ ตักบาตรด้วย ถูกมากน้อยก็ตักบาตรเพื่อ เอาบุญกุศล แผ่จิตให้แก่ จบไรยงไรญาติทำบุญคิดให้ทุกคนเลยที่ล่วงลับดับชีพไปแล้วอธิษฐานไปเลยที่ไรญาติ ที่ที่มันมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ อธิษฐานให้เขาไปเลยได้รับบุญกุศลจากเมื่อข้าพเจ้าได้ทำบุญ พระเจ้าถูกเจ้าอธิษฐานว่าทำบุญให้ผีสางนางไม้ผีที่ไรยงไรญาติทั้งหมด เพื่อเขาได้ปีชาสู่สุคติ พระเจ้าเลขบอกข้าพเจ้าอีก ข้าพเจ้าจะเอาเอาอีกต่อไป แต่ถ้าคนติดตามช่องยูทูบเบอร์ของข้าพเจ้ากับเฟซบุ๊กที่ผ่านมา ข้าพเจ้าพยายามบอกว่าเลขจากวัดปทุมคือหนึ่งศูนย์กับสองสี่ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าหลวงปู่หงให้ คนสองคนกินปลาตาย เพราะว่า มันคนละช่องกัน แต่เพื่อนเฟซบุ๊ก กันยารักสมุทร คงจะตีความหมายออกว่า เลขหนึ่งศูนย์กับสองสี่ใช้ขึ้นลงก็ถูก เพราะว่าบางงวดอาจจะให้เขียนมั่งตรงมั่งเพราะว่าแล้วแต่ ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าเขาจะคิดว่าจะให้ตรงให้ให้อ้อม เหมือนงวดที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้เลขสองกับเลขหกมาถ้า ข้าพเจ้าบอกหกศูนย์หกไปเหมือนกับว่าท่านอาจารย์มาให้บอก และรุ่นกินให้บอกแค่สองศูนย์กับสองสอง แต่คนคงจะถูกกันเยอะ ต้องเล่นหลายเลขหน่อยเลข เพราะ ต้องมีบางงวดอาจจะออกตรงอีก คอยดูก่อน งวดหลังนี่ก็ไม่แน่ ท่านอาจจะให้ตรงๆสักงวดหนึ่งอีกก็ได้ ตรงมั่งเฉียดมั่ง ต่อไปข้าพเจ้าได้ไงครับเจ้าจะบอกตามตรงจะไม่ผิด ให้เลขสองมาก็บอกบอกให้ลงมาต้องบอกเลขหกให้ซื้อกันเอง ข้าพเจ้าจะไม่ผิดว่าได้เลขสองเลขหกมาก็บอกแค่เลขสองอย่างเดียวหกไม่บอก ต่อไปได้ยังไงบอกอย่างนั้น ขอให้แฟน นะครับจะติดตามช่องทุกคนนะ ให้มีโชคมีลาภทุกคนแล้วก็ทำบุญสุนทานให้ คนที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว ที่ไม่มีญาติกันแล้วแต่ในประเทศไทยเรา ทุกคนก็ต้องทำบุญไม่ต้องให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่รับเงินจากใครทางนั้น ขอบพระคุณถ้าข้าพเจ้าจะรับข้าพเจ้าจะทำพิมพ์เป็นซอง เพื่อให้คนบริจาคเพื่อการกุศลบางอย่างที่ข้าพเจ้ากำลังวางโครงการไว้ เพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือเป็นทุนเพื่อเอาคนส่งโรงพยาบาล เพื่อเป็นค่าน้ำมันน้ำมันช่วยทาง บางหน่วยที่เขาอาจจะขาดรายได้เรื่อง เงินค่าน้ำมันรถ ข้าพเจ้าวางกำลังคิดโครงการอยู่ว่าจะช่วยเหลือได้ยังไงได้เพราะว่าข้าพเจ้ายังมี รายจ่ายทางให้เล็กเด่นเล็กดังยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ ติดต่อทาง เพื่อนเพื่อนเฟซบุ๊ก ของกัญญาราชสมุทรว่าเขาจะใครจะร่วมบ้าง หรืออาเจ้าจะ ทำเป็นตะกรุดจำหน่ายจ่ายแจกเพื่อ ได้ค่าบริจาค เพื่อเป็นทุน ที่จะพิมพ์เป็นหนังสือคาถาอาคมของข้าพเจ้าจะได้ร่ำเรียนมา คาถามีหลายชนิดอย่าง คาถาอยู่ยงคงกระพัน คาถาขอโชคลาภจากศาลเจ้าพ่อปทุมธานี หรือขอจากที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นศาลเจ้าพ่อต้นมงต้นไม้พกตรงพกเต่าขอได้หมดคาถาข้าพเจ้า เนมหานิยม เดินทางเข้าปงเข้าป่า ถอดของจากพื้นดินที่ปลูกฝังไว้ในดิน อาจจะเป็นสิ่งเมื่อสมัยดึกดำบรรพ์อาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนในบ้าน สามารถถอดออกอัญเชิญกลับไปอยู่ไปที่ใหม่ได้ไปที่สุขสุขของเขาให้ออกจากพื้นที่ของเราได้ ขอบคุณครับที่ติดตามช่องกันยา Entertainment มีโชคลาภทุกคนนะครับ